ครับ แนวโน้มในพื้นที่ของไทยมาเลเซียในช่วงนี้นะครับซึ่งเราก็ทราบดีว่าในประเทศมาเลเซียเนี่ยมีการติดโควิดเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตอนกลางของประเทศมาเลเซียลงไปถึงข้างล่างโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแรงงานในเรื่องของประมงซะมากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อธุรกิจต่างๆในพื้นที่ของมาเลเซียหยุดเนี่ยการเข้ามาการหลบหนีเข้ามาของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ของประเทศมาเลเซียนะผมมีแนวโน้มคาดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ของมาเลเซียน่ะ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานของเมียนมาเองก็ตามแรงงานของประเทศลาวก็ตามเวียดนามกัมพูชาเองก็ตามเนี่ยนะเมื่อธุรกิจในพื้นที่ของมาเลเซียหยุดหมด ก็ต้องกลับเขาจะกลับได้ยังไงก็ต้องกลับมาผ่านทางช่องทางที่ง่ายที่สุด ใกล้ที่สุดก็คือผ่านทางบ้านเรานะครับซึ่งก็จะมีขบวนการต่างๆก็นำพาเข้ามาแล้วมาปล่อยทิ้งไว้ในพื้นที่ตามแนวชายแดนแล้วก็ปล่อยให้แรงงานต่างด้าวนั้นได้หลบหนีเข้ามาเพื่อที่จะเข้าไปเคลื่อนย้ายสู่กระบวนการในที่จะกลับต่อไปหรือนำมารายงานตัวมารายงานตัวเพื่อที่จะให้เข้าให้ทางการไทยนั้นจับกุมเพื่อส่งกลับโดยวิธีที่ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับซึ่งในขั้นตอนต่างๆในการมาตรการป้องกันของเราเองนะครับซึ่งเราได้มีการบูรณาการนะครับร่วมกันทุกฝ่ายนะครับทหารตำรวจพลเรือนแรงกำลังของภาคประชาชนนะครับต้องร่วมมือกันนะครับกำลังที่เราได้รับมาจากกองทัพบกนะครับซึ่งเราได้รับมาทั้งหมด1กองร้อยนั้นเราก็จัดสรรลงมาในพื้นที่ของ ทางมาเลเซียด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังนี้ ปิดช่องว่างหรือปิดช่องทางต่างๆที่จะมีการเล็ดลอดเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติต่างๆในพื้นที่ซึ่งในพื้นที่ของไทยแดนไทยมาเลเซียนั้นนะครับช่องทางต่างๆมากมายนะครับมากมายเรากำลังของเก่าในหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารที่5นั้นเรามีอยู่แล้วเราก็เสริมกำลังที่เราได้รับมาเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปอีกแล้วเรามีแผนในขั้นต่อไปนะครับว่า ถ้ายัง มีทางช่องทางเล็ดลอดมาอีกเราต้องใช้กำลังทุกอย่างที่เรามีอยู่สรรพกำลังทุกอย่างเสริมลงไปในจุดๆนั้นเป็นห่วงๆต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ
แล้วในส่วนของ การเตรียมการในเรื่องของ การควอรันทีนอะไรตอนนี้อุปสรรคตอนนี้การเตรียมการตอนนี้ไปถึงส่วนไหนถ้าเกิดมาแล้วติด แล้วก็ปัจจุบันนี้ควอรันทีนไม่ได้เนี่ยครับ
ซึ่ง แรงงานต่างด้าวนะครับเรียนตรงๆว่าเขาเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยพอมาเข้ามาถึงแล้วเนี่ยเราทางเราเนี่ยไม่มีงบประมาณในการที่จะดูแลนะครับเพราะว่าไม่ใช่คนไทยนะแต่เมื่อด้วยมนุษยธรรมนะครับหลักมนุษยธรรมซึ่งเป็นคนไทยเรามีอยู่แล้วทุกคนเนี่ยมาเมื่อเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นแล้วเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องช่วยดูแลเพราะเขาคือประชากรโลกประชาชนคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะคนละชาติพันธุ์กับเราก็ตามนะครับอันดับแรกที่เข้ามาเราจับกุมได้เนี่ยอันดับแรกเราต้องมีการตรวจวัดไข้ก่อนนะครับแล้วจับแยกนับจับแยกในที่สถานีกักต่างๆโดยที่ทางอำเภอทางจังหวัดต่างๆในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียนั้นก็ได้ช่วยกันนะครับสรรหากันว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหนเขาจะมีแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับแล้วก็ จะให้สาธารณสุขหรืออสมมาตรวจเรื่องของการเป็นโควิดหรือไม่โควิดนะครับซึ่งตั้งแต่มีการแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามานั้น จนถึงปัจจุบันนะครับยังไม่มีผู้ที่ติดเชื้อโควิดเข้ามาแต่เราก็มองอนาคตข้างหน้าว่าถ้ามี เราต้องรักษาครับถ้าไม่รักษานะครับเราก็จะต้องติดกันต่อไปแต่ขั้นตอนงบประมาณต่างๆตอนนี้ทางจังหวัดต่างๆก็จะเป็นผู้ดำเนินการเพื่อจะประสานไปยังศบคใหญ่ในกรุงเทพเพื่อว่าจะนำข้อมูลตรงนี้ จะดำเนินการอย่างไรเมื่อหากมีแรงงานต่างด้าวติด โควิดมาจากประเทศเพื่อนบ้านจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับซึ่งเราไม่ปล่อยทิ้งนะครับเราจะต้องไม่ยอมให้แรงงานต่างด้าวที่ติดโควิดนะครับมาแพร่เชื้อในประเทศไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่โฆษกศบคกล่าวว่า แรงงานต่างด้าวก็คือประชาชนคือคนคนหนึ่งที่อยู่ในบนโลกของเรานี้เราต้องช่วยกันดูแลอันไหนสิ่งไหนที่เราช่วยเหลือกันได้โดยเฉพาะคนไทยนะมีน้ำใจอย่างมากนะครับต้องช่วยเหลือกันพยายามอย่ากีดกันอย่ารังเกียจจากเขาเลยเพราะเขาคือคนเขาก็ไม่ได้อยากที่จะ หนีภัยเรื่องโควิดเข้ามาในประเทศไทยเพราะนั้นสิ่งไหนที่เราช่วยเหลือได้นะไม่เกินขีดความสามารถประชาชนในพื้นที่ของสะเดาปาดังเบซาก็พยายามช่วยเหลืออยู่แล้วในพื้นที่ของตากใบโกลกแว้งก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับ